Twin Flame ถือเป็น Star Seed ในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งลงมาเกิดในร่างของมนุษย์ ด้วยมีภารกิจบางอย่างที่ต้องทำ และมักจะมีประสบการณ์ชีวิตที่ไม่ง่ายนัก แทบทุกคนมักจะได้เผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือพบกับจุดพลิกผันในชีวิตบางประการ ซึ่งก็ล้วนแต่เป็นประสบการณ์ที่ตัวเองได้กำหนดมาแล้วทั้งนั้น โดยการทำ soul plan ร่วมกับ Higher Self ว่าจะลงมาเพื่อปฏิบัติภารกิจใด จะมาเกิดกับครอบครัวใด จะลงมาเกิดในช่วงเวลาใด มีรูปแบบการใช้ชีวิตอย่างไรบ้างในช่วงอายุเท่าไหร่ ซึ่งจุดประสงค์ของการที่ต้องได้พบเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก และพบกับอุปสรรคต่างๆในชีวิตมากมาย ก็เพื่อจะได้เกิดการเรียนรู้และมีประสบการณ์ด้วยตัวเอง เพื่อจะได้เข้าใจความรู้สึกนึกคิดเมื่อต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหา และจะได้รู้จักการใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาได้ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเอื้อต่อการทำภารกิจของตัวเองในเวลาต่อไป และก็ยังเป็นการยากที่จะให้ผู้อื่นมาช่วยชี้แนะให้ว่าภารกิจของตัวเองนั้นคือเรื่องใด เพราะจะมีเพียงแต่ตัวเองและตัวตนภายในหรือ Higher Self เท่านั้นที่จะทราบได้ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเป็นงานที่ตัวเองเคยมีประสบการณ์ หรืองานที่ตัวเองถนัด หรือมีพรสวรรค์ หรือว่าเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำแล้วมีความสุขและไม่รู้สึกกดดัน เพราะจะเป็นการทำงานที่เกิดจากแรงบันดาลใจ หรือในบางคนก็อาจจะเป็นรูปแบบของการทำงานที่แตกต่างออกไปจากที่กล่าวมาโดยสิ้นเชิงก็ได้เช่นกัน แต่มักจะเป็นงานที่เกิดจากแรงบันดาลใจ ไม่รู้สึกเบื่อ ไม่รู้สึกกดดันและมีคุณค่าต่อสังคม ซึ่งงานนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้ประโยชน์กับสังคมในวงกว้าง หรืออาจจะเป็นแค่งานเล็กๆ แต่สร้างความจรรโลงใจให้กับผู้คนได้ และทุกภารกิจของ Star Seed หรือทุกภารกิจของ Twin Flame ล้วนเป็นสิ่งที่ช่วยยกระดับความถี่มวลรวมให้กับโลกใบนี้ ได้ก้าวขึ้นสู่มิติที่ 5 และจะไม่มีภารกิจของ Star Seed คนใดสำคัญกว่ากัน เพราะทุกคนล้วนลงมาทำภารกิจเพื่อเป็นแสงสว่างอย่างประภัสสรเท่าเทียมกัน และเมื่อเหล่า Star Seed ได้เข้าสู่เส้นทางและเกิดการตื่นรู้แล้ว ก็จะเริ่มจดจำตนเองได้ ซึ่งก็จะส่งผลให้รับรู้ได้อย่างอัตโนมัติ ว่าภารกิจของตนเองคืออะไร แล้วก็จะเริ่มส่องประกายแสงสว่างด้วยการปฏิบัติภารกิจนั้นของตนเอง ส่วนภารกิจคู่ของ Twin Flame ก็จะมี Higher Self ของทั้งคู่ เป็นไกด์คอยนำทางให้ทั้งคู่ได้ทราบในภารกิจนั้น ซึ่งก็มักจะเป็นงานที่ต้องทำคู่กันช่วยเหลือกัน โดยใช้ประสบการณ์และความสามารถหรือความเชี่ยวชาญของแต่ละฝ่ายมาใช้บูรณาการร่วมกัน ซึ่งจะทำให้งานนั้นประสบผลสำเร็จลุล่วงและมีประสิทธิภาพอย่างมาก แต่ก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนของการทำภารกิจคู่ ฝ่ายที่ได้เข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้ก่อน ต้องตื่นรู้ให้ได้อย่างเต็มที่ และปฏิบัติภารกิจเดี่ยวของตนเองล่วงหน้าไปก่อน โดยไม่ต้องหยุดรออีกฝ่ายให้เสียเวลา หรือไม่จำเป็นต้องไปพยายามปลุกอีกฝ่ายให้ตื่นตาม เพราะอีกฝ่ายเขาก็จะมี Higher Self ของเขาที่จะคอยนำทางอยู่แล้ว และเมื่อฝ่ายที่ตื่นรู้ก่อน มีคลื่นพลังงานความถี่ และมีศักยภาพทางจิตวิญญาณที่สูงขึ้นมากพอแล้ว พลังงานนั้นก็จะเป็นแรงดึงดูด ที่จะช่วยยกระดับพลังงานของคู่ Twin Flame ให้ตื่นขึ้นและทำภารกิจร่วมกันไปได้อย่างแน่นอน ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาว Twin Flame ทุกๆคู่ ได้เข้าสู่ขั้นตอนการทำภารกิจเดี่ยวและภารกิจคู่ได้ในเร็ววัน เพราะนั่นคือเส้นทางที่จะพาพวกเรากลับบ้านได้อย่างแท้จริง และเป็นเส้นทางที่จะพาพวกเรากลับบ้านได้อย่างปลอดภัยค่ะ